ตรงไปตรงมาก็จึงกล้าเปิดเผย เปิดเผยโปร่งใสก็จึงไม่กลัวใครเปิดโปง มีบ้างที่งงงๆ เพราะกฎหมายมันงึมงำ เสียงจากสวนจันทร์ให้ทันวันตาย วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก ตุลาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อยู่ในระหว่างความโศกเศร้า แต่ก็เป็นเรื่องธรรมดา ทุกคนเกิดมาไม่ช้าไม่นานก็ตาย จะเป็นไพร่เป็นเจ้า โดยปรมัตถ์สัจธรรมก็แค่เงาเท่านั้น คือเป็นภาพลวงตา มายาสมมติ ที่ธรรมชาติ มันตบตาสรรพสัตว์ ให้หลงยึดมั่นถือมั่น เป็นตัวตนคนสัตว์ขึ้นมา ที่แท้แล้ว ก็เป็นสักวธาตุตามธรรมชาติธรรมดา สหกรณ์กัน เป็นสิ่งนี้สิ่งนั่นขึ้นมา ตามธรรมชาติชั่วครู่ชั่วคราวเท่านั้น ก็เลยเป็นธรรมดา ส่วนมนุษย์ปุถุชน ก็ธรรมดาอีกเหมือนกัน ที่จะต้องยังยึดมั่นถือมั่น มีชอบมีชัง มีรักโลภโกรธหลง ไปตามอวิชชาตัณหาอุปาทาน ที่ครอบงำจิตอยู่ แล้วตนยังสลัดออกไม่ได้ เพราะถูกอนุสัยสันดาน มันผูกมัดรัดรึงอยู่ อันนี้ก็เป็นธรรมดาเหมือนกัน ดังนั้นเมื่อมีอันจะต้องให้เศร้าโศก คนที่รักที่เราภักดี มีอันต้องพลัดพรากจากไปก็อดไม่ได้ ที่จะต้องร้องไห้เสียใจ ไม่เว้น แม้แต่ นายตะวันคนที่ พูดอยู่นี่แหละ แม้ จะชอบพูดปรมัตถสัจธรรมเป็นประจำ แต่จิตแบบปุถุชนคนธรรมดา มันก็ ยังเป็นอยู่อย่างนั้น เพียงแต่เมื่อเรารู้ความจริงตามธรรมชาติแล้ว เราก็ทำใจได้ เมื่อ เจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินท่าน ล่วงลับ ดับสูญจากเราไป สู่ สวรรคาลัย เราก็ แค่ทำใจ ให้เห็นความเป็นจริงว่า นี่คือธรรมชาติธรรมดา มาปรากฏให้เราเห็น ประสาอะไรแค่ ประชาชนคนธรรมดาอย่างเราเรา โดยเฉพาะที่ยากจนต่ำต้อย จะไม่ตาย แม้แต่เจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดิน ที่ ร่ำรวยและมียศถาบรรดาศักดิ์ มีข้าทาสบริวาร มีนายแพทย์ ที่ดีเลิศที่สุดเก่งที่สุด คอย ดูแลพยาบาล คอยรักษา เจ็บป่วยมาก็ มี นายแพทย์หรือหมอที่เก่งที่สุด ในแผ่นดิน ดูแลรักษาอยู่ ก็ยัง ไม่พ้นความตายนี่พอเราเห็นความเป็นจริงอย่างนี้ จิตของเราก็จะได้รู้จัก ปล่อยวางจางคลายลงไปได้ วันนี้ ยังอยู่ในกระแส มูลนิธิคนดัง ที่ ดูเหมือนว่า มันจะยุ่งเหยิงไปใหญ่ คือฝ่ายที่ ไม่ไว้วางใจ แล้ว คือเคยไว้วางใจแล้วไม่ไว้วางใจ ก็ถึงขั้นกับ ทวงเงินบริจาคคืนซึ่ง ถ้า ถือตามธรรมเนียมโบราณ ที่พ่อแม่ปู่ย่าตายายเราเคยพาทำมา มันก็เป็นเรื่อง ไม่ เคยเกิดขึ้นหรือมันไม่บังควรจะเกิด คนที่บริจาคไปแล้วก็ ควรจะต้อง สละไป เหมือนเราบริจาค ให้วัดวาศาสนา หลวงปู่หลวงตา กรรมการของวัดเอาไปสร้างโบสถ์สร้างศาลาไปแล้ว ถ้าชาวบ้านจะไปทวงเงินบริจาคคืน หลวงปู่หลวงตากรรมการวัด จะไปเอาเงิน จากไหนมาคืนให้ เพราะว่า ได้สร้างไปหมดแล้วอย่างนี้เป็นต้น ดังนั้น ปู่ย่าตายายของเราท่านก็ ไม่เคยมีใครบริจาคแล้วทวงคืน แต่ในทางกฎหมาย หรือ ในทาง สังคมปัจจุบัน อันนี้ก็เป็นเรื่องของผู้รู้ทางกฎหมายก็ พูดกันไป และในสังคมปัจจุบันถ้า เห็นว่าการทวงเงินบริจาคคืนเป็นเรื่องที่ทำได้ ก็พิจารณากันไป มันก็ เป็นเรื่องที่มันเปลี่ยนแปลงได้ไปตามสังคม ผมนายตะวันก็คงจะไม่ไปตำหนิฝ่ายหนึ่งฝ่ายใด ทุกฝ่ายก็มีสิทธิอิสระที่ตัวเอง จะคิดจะทำไป แต่สิ่งหนึ่งซึ่งมันควรที่จะต้องตรงกันเอาไว้เสมอ โดยเฉพาะวัดวาศาสนาหรือว่ามูลนิธิองค์กรการกุศล ที่เกี่ยวข้องกับ การรับบริจาค จาก สาธุชนคนดีที่เขาบริจาคมา คือมันเกี่ยวข้องกับเงินบริจาค นั่นมันหมายความว่า เราก็ควรจะต้องตรงไปตรงมากับ สาธุชนคนดีที่เขาบริจาค เริ่มมาตั้งแต่ เปิดเผยโปร่งใส มีอะไรก็บอกเขา ตั้งแต่แรก อย่าไปปิดบังอำพราง เหมือน อย่าว่าอวดอ้าง <laughs> เพราะนี่เป็นความจริง <laughs> ตั้งแต่ก่อตั้งมูลนิธิสื่อตะวันมาก็จะบอก กับ กรรมการมูลนิธิคือหลานๆกับศิษยานุศิษย์ ที่ร่วมก่อตั้งว่า มูลนิธิสื่อตะวันนี้จะต้อง ตรงไปตรงมา ไม่ว่าจะเป็น บัญชีรับจ่ายทุกอย่างก็ จะต้องตรงตามความจริงทั้งหมด ครูรู้อย่างไร หลานๆหรือ พวกเธอศิษยานุศิษย์ที่เป็นกรรมการรู้อย่างไร คนอื่นทั้งโลก เขาก็จะต้องรู้ แบบเดียวกันคือข้อมูลเดียวกัน คือทุกอย่างนั้น โปร่งใส ให้เขาตรวจสอบได้ เรามีหน้าที่ที่จะต้อง เอาบัญชีรับจ่ายทั้งหมดในมูลนิธิเปิดเผยผ่านเว็บไซต์ ให้ทุกคนบนโลกแม้เขาไม่ได้ร่วมกุศลมา เขาก็ สามารถรู้ข้อมูลนั้นได้ เมื่อเขารู้แล้วก็ให้เขาพิจารณาเอง คนดีคนมีปัญญา เขาเห็นเข้าเขาก็จะ ค่อยๆศรัทธาแล้วก็มาร่วมกุศลกับเราเอง นี่ ผมก็ได้บอกกับ กรรมการผู้ร่วมก่อตั้งอย่างนั้นตลอดมา แล้วอย่างที่ครูเคยพูดว่า ทรัพย์สินที่ดิน มรดกของปู่โปรย่านาดีที่ตกทอดมาถึงครูนี้ ที่มีมูลค่าหลายล้านบาท เราก็บอกกับเขาตรงๆว่าคำว่าหลายล้านบาทนี้ คือราคาตลาด ที่ถ้ามีคนมาขอซื้อจริงๆมันก็จะราคานี้ ทุกวันนี้แถว โคราช ที่อยู่ใกล้ถนนมิตรภาพอยู่ใกล้เขตอุตสาหกรรม ราคาซื้อขายที่ดินมันก็ไม่ต่ำกว่าไร่ละ ล้านบาทสองล้านบาทขึ้นไป เพราะเหตุนี้ ครูก็จึงบอกว่าทรัพย์สินที่ดินมรดก ที่ครูเอามายกให้เป็นทุนเริ่มแรกก่อตั้งมูลนิธิสุตวันนี้มันมีมูลค่า หลายล้านบาท แต่ถ้าใครไปดูในเอกสารของทางราชการ มูลนิธิสุตวันเราก็ก่อตั้งมาด้วย ทุนจดทะเบียน เพียงหนึ่งล้านบาท อันเนี้ยคือ ตามที่ทางราชการเขาประเมินราคาทรัพย์สินอย่างที่ดินก็คือตามราคาที่ทางราชการประเมินเท่านั้นอัน ไม่ตรงกับ ราคาซื้อขายกันจริงที่ แพงกว่า ราคาประเมินนั้นเป็นสิบเท่าอย่างเนี้ยเราก็บอกให้ ผู้คนเขา รู้หรือเข้าใจแบบตรงไปตรงมา เราไม่ต้องไป โกหกหลอกลวงใครนี่ ถ้ามันเริ่มต้นมาอย่างเนี้ยมันก็จะไม่มีปัญหาอะไร แต่ที่มูลนิธิของคนดังกำลังมีปัญหานั้น มันเกิดจาก ไม่ตรงไปตรงมาไม่เปิดเผยโปร่งใสตั้งแต่แรก อันเนี้ยก็ เป็น เรื่องที่สังคมเราควร จะเรียนรู้ ใครที่ เชียร์กันอยู่ ก็จะต้อง ให้รู้ ความจริง แล้วอย่าไป โกรธหรือไปเคือง <laughs> ฝ่ายที่เขาจะตรวจสอบ ขอให้ขอบคุณเขา ใครที่เขาจะตรวจสอบก็ขอบคุณเขา หรือแม้แต่ใครเขาทวงเงินบริจาคคืน <laughs> ผู้ที่ มีส่วนรับผิดชอบ ก็ต้องหาทางที่จะ ประนีประนอมกับเขาคุยกับเขา ถ้าจำเป็นก็คืนเขาไป ถือว่าเป็นความผิดของฝ่ายเรา ที่ไม่ได้ เปิดเผยข้อมูล ให้เขารู้อย่างครบถ้วน อะไรก็ว่ากันไป ถ้า เราตั้งต้นกันแบบนี้มันก็จะไม่มีอะไร ฝ่ายคนที่ ชอบที่เชียร์ คนดังที่ตั้งมูลนิธินี้ขึ้นมาก็เหมือนกัน ก็อย่าไปเข้าข้างแบบหลับหูหลับตา ไอ้ส่วนที่เป็นความดีอันนั้นเราก็ ชื่นชมและก็อนุโมทนาและก็สนับสนุนเขาต่อไปไม่ต้องไปเลิก แต่ข้อผิดพลาด ที่ไม่ได้เปิดเผยไม่ได้โปร่งใส มาตั้งแต่ต้นแล้วมีคนเขามาตรวจสอบ อันเนี้ยเราควรที่จะต้องปล่อยให้มีการตรวจสอบแล้วก็ขอบคุณคนที่มาตรวจสอบ เพราะนั่นเท่ากับเขามาทำหน้าที่แทนพวกเรา <laughs> เราทุกคนเมื่อจะทำบุญก็ต้องการ คนที่ นำเราทำบุญหรือองค์กรเช่นมูลนิธิที่เราทำบุญไปนั้น ควรจะต้องเปิดเผยโปร่งใสอยู่แล้ว อ่าอันเนี้ยเป็นเรื่องที่เราควรจะ เอ่อ มีท่าทีกันอย่างนี้ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่เราก็ต้องเข้าใจเหมือนกันว่า มูลนิธินี่ก่อตั้งมามันมีกฎหมายมากำกับ แล้วกฎหมายเนี่ยบางทีมันก็งึมงำ <laughs> อย่างตอนที่ผมก่อตั้งมูลนิธิสื่อตะวันมานี่ กรรมการคนหนึ่งที่ผมเลือกมาก็คือลูกศิษย์ที่จบนิติศาสตร์จบเนติบัณฑิต ให้มาช่วย เป็นที่ปรึกษาด้านกฎหมายให้กับ ครูกับอาจารย์คือตัวผมแล้วพอเขาเอา กฎหมายควบคุมการเรียรัยมาให้อ่าน <laughs> ผมอ่านแล้วผมก็ มึนมึนงง <laughs> เพราะเอ๊ะสรุปแล้ว กฎหมายนี่อนุญาตให้เราทำได้แค่ไหนอะไรต่างๆนานา แล้วก็เลยถาม กับเขาไปเขาก็เลยอธิบายว่าอาจารย์ไม่ต้องไปตกใจหรอกเพราะแค่ หลักการสามข้อของอาจารย์ ที่บอกไม่รบกวนใครนั้นมันก็ จะทำให้ไม่ผิดกฎหมายโดยประการใดๆอยู่แล้วครับ